สวัสดีครับ มื้อนี้สิออกรบครับผม
อุปกรณ์ออกรบ
อุปกรณ์ออกรบครับ
ภาค
ภาคคนอ่ะ อันนี้สิไป
ออกรบครับผม
เดี๋ยวไปครับผม ไป รอติดตามตอนต่อไปว่าพวกผมจะได้อะไรนะครับ
มื้อนี้พาไปหาเนื้อน้ำครับ หาเนื้อน้ำ
ไป ไป นี่ครับ ไปแล้วครับผม นะครับ เตรียมละ ปั่นครับ มื้อนี้สอนมาตกปลาครับ มื้อนี้นี่ครับ อาวุธลับ
มีทางเขาเอารถยนต์เข้ามาได้
รถไถ ห้อยรถไถจ้ะ เออ นี่น้ำท่วมครับ วันนี้สิมาสอนปลาไปหมก เรื่องบรรยากาศต่อไป เอา มาใส่เยอะ เอามา ครับ ได้ยังมา ฮะ
เอาปลามาฝาก
โอ้ย มันบ่แม่นแล้ว
ฮะ
มาได้ยังไงทำนี่
เอาปลามาฝาก
เฮ้ย เอา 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 เอียงกันนะ
เดี๋ยวนะ
เอียงอ่ะ อ๋อ ได้มาใส่
เขาห้องมุนโกกี
เฮ้ย
เนื้อน้ำ เนื้อน้ำของแท้
เอียงเนี่ย มึงดู ปาโธ่
ของแท้
โอ้
นะ
ปะโถ
นี่แหละ
เออ
บ่ธรรมดา
ปะโถ
ของแท้ หาได้ของแท้
เออ ถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูป โทษ โทษ โทษ
ตัวใหญ่แฮง คือสิแม่ไข่บ่ ของใหญ่
บ้า เอา
ของแท้ครับ ของแท้ งามๆ ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ
ปวด ปวด เต็มคุ รอบเดียวมาพอแล้วบ่พี่น้องเนี่ย คักคักครับผม ย้ายสถานที่ครับบาดนี้ หม่องนี้บ่ได้แล้วครับ ได้ปลาตาบอดตัวเดียว ตายแล้วครับ ตายไป
ยัง ไม่มี
นี่ครับผม งูไอ้ยักษ์ คือเป็นจืดๆ สี บรรยากาศครับ น้ำไหล ไปสะพานครับ โอ้ บ่ธรรมดา ไม่แอแหละ เดี๋ยวมองไม่ เดี๋ยวพาถ่ายเบิ่งครับผม
ทหาร
ทหารพันครับทหารพัน เบิ่งพี่น้องทหารพัน โอ้ บอกซื้อครับ โอ้เอาเป็นคักแล้วบ้านี่เห็นแต่หัว โอ้ระวังระวัง ถึงโจมตีถึงโจมตีโอ้มันล้ำโอ้พุทธบินส่วนเลยเครื่องบินอ่ะ โอ้ตายแล้ว โอ้มันบุกข้างหลัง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 มา <laughs> เอาละโอ้ยเอา <laughs> เป็นเอามากครับพี่น้องเบิ่งเอาครับมาเกาหลีบ้าแล้ว